สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็พบกับเจ้าพระยาแชนแนลนะครับ ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ ผู้เรืองวิทยาคมนะครับ เป็นอาจารย์ฆราวาสซุ้มจอมขมังเวทอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีครับ อาจารย์ฆราวาสซุ้มจอมขมังเวทผมถือว่า เป็นอาจารย์ฆราวาสชุดที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีณเวลานี้ ช่วงนี้ กิจกรรมของอาจารย์ฆราวาสซุ้มจอมขมังเวท ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ในฐานะที่ผมเองเนี่ย คิดถึงอาจารย์ฆราวาสทุกๆท่าน มีความสุขครับกับการแบกกล้องไปถ่ายรูป อาจารย์ฆราวาสกำลังทำพิธีต่างๆเนี่ย เราได้สัมผัสกับพลังที่แต่ละท่านเนี่ยส่งลงมาในวัตถุมงคล ตรงนี้ถือว่า เป็นอะไรที่ สาวก สายมูอย่างผมเนี่ย ชอบ อีกสักระยะหนึ่งคงจะมีพิธีเข้มขลังอย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับหนึ่งในอาจารย์ฆราวาสผู้เรืองวิทยาคม ซุ้มจอมขมังเวทที่ถือว่ากำลังโด่งดังในเวลานี้ ทีวี นำเสนอผลงานของอาจารย์ท่านนี้ คนดูเป็นล้านนะครับ
โอม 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 โอมเปิดมหาเวทมหามนตราเปิด16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลเปิดมหาจักรวาลมือแสนแดนโลกธาตุเปิดมหาเฮงเปิดมหาดังเปิดมหาปังเปิดมหารวย เฮง ดัง ปัง รวยสาธุโอมสาธุโอม สาธุโอม
สวัสดีครับอาจารย์ต้นตรีสูตรครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์ต้นครับวันนี้ก็ต้องมารบกวนท่านอาจารย์ต้นนะครับ สอบถามนิดนึงครับว่าแรงบันดาลใจอะไรครับทำให้อาจารย์ต้นเป็นอาจารย์ต้นทุกวันนี้ครับ
ด้วยผมต้องย้อนไปเมื่อวัยเด็กเนาะ
ก็นี้
พ่อผมเนี่ยเรียกว่าพาผมเข้าวัดตั้งแต่เด็กเลยพ่อผมจะถือชุดขาวแล้วก็พ่อผมก็ชอบพาผมไปเข้าคอร์สนั่งสมาธิไปทำบุญตักบาตรไป สถานที่ที่เรียกว่าช่วยเหลือคนอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกซึมซับถึงเรื่องการทำความดีผมเลยคิดว่าเราอยากจะช่วยเหลือคนโดยการที่ ในเรื่องความเชื่อในเรื่อง ให้กำลังใจคนก็เลยเป็นแรงบันดาลใจ ตั้งแต่เด็กเลยในการที่เราอยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนรู้ว่าคนเราเกิดมาเนี่ยเราต้องสู้อย่าท้อถอย เรียกว่าบางทีบางอย่างเนี่ยเราอาจจะมีบททดสอบทุกคนที่เข้ามาหาผมผมจะบอกว่าแต่ละช่วงเวลาของมนุษย์เนี่ยมีบททดสอบของชีวิตผมถือว่าให้ทุกคนสู้และฝ่าฟันบททดสอบนี้ให้ได้ยังในยุคเนี่ยอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บมาก็จริงแต่เราผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่พ้น ความดีที่เราคิดดีทำดีพูดดีผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยจะเป็นเกราะ คุ้มครองตัวเราป้องกันตัวเราครับเลยเป็นแรงบันดาลใจผมให้เป็นอาจารย์ทุกวันนี้ครับ
เป็น กี่ปีแล้วครับที่อาจารย์ต้นมาเป็นอาจารย์ต้น
กี่ปีนี้ถ้าถามผมย้อนไปถ้าเป็นอาจารย์จริงๆจังเลยต้องย้อนไปเมื่อปี 49 เมื่อปี 49 เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์หนึ่งคือผมอาจจะเรียกว่าไปจับพระทองคำเมื่อ 5 ธันวาปี 49 ผมไปจับพระทองคำ องค์หนึ่งมาแล้วผมเกิดการเรียกว่าพอจับแล้วผมเกิดการศรัทธาผมบริกรรมไปแล้วผมเกิดการ spark พอ spark เสร็จผมควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วผมพูดออกมาเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ตั้งแต่วันนั้นมาผมก็รู้สึกว่า sense ผมเกิดแต่พอผมเกิดแล้วเนี่ยผมก็เริ่มจะ ไปเรียกว่าไปหาครูบาอาจารย์เพื่อ สอดแสวงหาถามว่าสิ่งที่ผมเป็นเนี่ยอยู่เนี่ยมันคืออะไร ครูบาอาจารย์ก็บอกมันเป็นสิ่งดีมันอาจจะถึงเวลาแล้วที่ผมต้องมาช่วยเหลือคนผมก็เริ่มศึกษามาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็เริ่มช่วยเหลือคนทำนายทายทักดูดวงขึ้นมาแล้วก็ พอปี 2555 ผมก็ไปเรียนโหราศาสตร์เพิ่มเติมเกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยเกี่ยวกับลัคนานวางอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็ผมก็มาเนี่ยมาเปิดสำนักเนี่ยก็หลายปีแล้วก่อนโควิดก็ผมก็มาเปิดแล้วช่วงโควิดเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้อยู่เพราะว่ามันที่ว่าทำไมช่วงนี้คนเพิ่งรู้จักผมเพราะผมเพิ่งกลับมาจากเมืองจีนไม่นานผมไปเรียกว่าผมไปเรียนเมืองจีนมาด้วยแล้วก็ไปทำธุรกิจเมืองจีนมาด้วยก็เลยช่วงนี้ก็เลยเพิ่งได้เห็นเรียกว่าเพิ่งได้เห็นนะอาจารย์ต้นตรีศูลลักษณะเนี่ยครับ
อาจารย์เราอยู่ในวงการสายมูเต็มตัวแล้วตอนนี้
ครับ
อาจารย์ต้นตรีศูลสายมูด้านไหนครับ
สายมูด้านไหนจริงๆถ้าถามผมถ้าคนนึกถึงอาจารย์ต้นตรีศูลก็อาจจะนึกถึงเพราะว่าผมชูลักษณะตรีศูลก็คือองค์พ่อศิวะตอนนี้ก็คือผมชอบลักษณะการโอมเปิดโลกอย่างนี้ครับเปิดเขาเรียกว่าเปิดความเฮงดังปังรวยเพราะผมถือว่าอันนี้เป็นศาสตร์ที่ผมคิดค้นขึ้นเองและอาจจะตอนนี้อาจจะเป็นกระแสด้วยในช่องหรือในสื่อต่างๆเพราะว่าผมถือว่าผมทำด้วยใจและมนต์คาถาเนี่ยผมถือว่าผมคิดขึ้นมาเองและเป็นการเขาเรียกว่าในรูปแบบใหม่ของศาสตร์พระเวท ผมถือว่าผมทำด้วยใจเลยกันครับแล้วก็คนจะนึกถึงผมในเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์ทางองค์พ่อศิวะศาสตร์มหาเทพเพราะว่า ผมอาจจะมีความสามารถในการเปิดเซนส์เปิดญาณฌานด้วยสมมติคนมาหาผมเนี่ยเขาอาจจะไม่เรียกภาษาโคบอลแล้วกันในวงการเนี่ยผมสามารถที่จะเปิดให้คนได้ผมกล้าพูดเลย9 ร้อยละ90 95% ขึ้นมาหาผมเนี่ยผมสามารถครั้งเดียวสามารถเปิดให้คน พูดภาษาโคบอลได้เลยกันครับ
ทำไมอาจารย์ต้นต้องมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกายเป็นตรีศูลพระศิวะครับ
คือตีสุดต้องย้อนไปว่าผมเป็นคนที่นับถือองค์เทพมาตั้งแต่เด็กด้วย ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดนึงเพราะผมสัมผัสกับองค์เทพสายฮินดูได้ทั้งองค์พระพรหมพระศิวะพระนารายณ์พระพิฆเนศพระองค์พระแม่ผมนิมิตเห็นหมดอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแล้วผมรู้สึกว่าผมศรัทธากับองค์พ่อที่สุดผมก็เลยรู้สึกว่าอย่างเนี้ยชื่อผมตอนเนี้ยผมใช้ว่าพรศิวะเทพ ชื่อเดิมผมจริงๆคือต้นตุลาแต่ผมรู้สึกว่าวันหนึ่งอ่ะองค์พ่อศิวะมาเข้า มาเรียกว่ามานิมิตผมแล้วกันผมฝันว่า ลูกถึงเวลาที่ว่าได้พรจากพ่อผมก็เลยตั้งเป็นว่าพรศิวะเทพเสร็จผมคิดว่าในเมื่อผมชื่อต้นเนาะผมเกิดมาชื่อพ่อแม่ตั้งให้อย่างน้อยเราต้องมีชื่อพ่อแม่ตั้งให้ใช่ไหมผมก็เลยว่าใช้เอาว่าอาจารย์ต้นตรีศูลในเมื่อผมนั้นศรัทธาในองค์พ่อศิวะผมเลยคิดว่าตรีศูลเป็นสัญลักษณ์ขององค์มหาเทพและเป็นสัญลักษณ์ของทั้งสามโลกผมก็เลยใช้คำว่าอาจารย์ต้นตรีศูลแต่ก่อนที่ผมจะตั้งคำว่าอาจารย์ต้นตรีศูลผมก็เลย การเสี่ยงทายหรือขออนุญาตก่อนเพราะว่าผมถือว่าตรีศูลเป็นอาวุธที่ทรง พลานุภาพมากเป็นของที่แรงผมกลัวเหมือนกันในการที่ว่าถ้าเรามาตั้งเราจะแพ้ตัวแต่ผมคิดว่า ในเมื่อ ผมคิดดีทำดีพูดดีผมเชื่อในแรงศรัทธาในแรงครูผมเลยใช้ว่า อาจารย์ต้นตรีศูลครับ
พิธีกรรมอะไรบ้างครับที่ในเมื่อลูกศิษย์นึกถึงอาจารย์ต้นแล้วต้องถามอาจารย์ขึ้นบ้านใหม่แต่งงานหรืออะไรฮะพิธี
ใช่ครับขึ้นบ้านใหม่แต่งงานตั้งศาลหรือว่าเสริมความเป็นมงคลแก้ของถอนของอย่างเงี้ยผมก็จะสวดให้ตามหลักของศาสตร์ของผมแต่ก็จะมีศาสตร์ตามหลักของทางพราหมณ์ด้วยก็คือว่าบทคือผมจะมีบทเอกลักษณ์ของผมด้วยแล้วก็บทที่ว่าครูบาอาจารย์ใช้บทปัจจุบันทั่วไปด้วยคือเราผสมทั้งพุทธคุณทั้งศาสตร์ของทางศาสตร์พราหมณ์และศาสตร์ที่ว่าผมนิมิตขึ้นมาคิดคนที่เองด้วยก็เรียกว่าสามศาสตร์ผสมกันครับ
วัตถุมงคลครับแน่นอนอาจารย์คารวาส
วัตถุมงคลเนี่ย ที่ส่วนใหญ่ ที่สร้างชื่อผมเนี่ยผมจะ ขออนุญาต เรียกว่าหลวงพ่อทรงกึงแล้วกันผมออกวัตถุมงคลร่วมกับหลวงพ่อทรงกึงไปขออนุญาตหลวงพ่อทรงกึงออกแล้ววัตถุมงคลรุ่นแรกที่ผมทำออกมาคือ ผมขออนุญาตทางอาจารย์จิรวัฒน์มาเขาเรียกว่า พยัญมหาเทพมหาเทวีพยัญองค์ตรีมุติเพราะผมเชื่อในศรัทธาในสายมหาเทพผมก็เลยออกพยัญองค์ตรีมุติและพระแม่ตรีศักติที่ว่าส่วนใหญ่คนเห็นพยัญนี่จะรู้เลยว่าเป็นของอาจารย์ต้นตรีศูลแล้วก็ทางอาจารย์โอมสังกรเมื่อก่อนที่ว่าเมื่อก่อนเป็น partner ผมตอนนี้ก็อาจจะแบบแยกกันเดินสายสร้างบารมีกันนิดหนึ่งครับประมาณนั้น
ครับผมฮะก็ถือว่าตอนนี้เราก็ได้อาจารย์จอมขมังเวทอีกท่านหนึ่งอยู่ในซุ้มจอมขมังเวทนะครับ
ครับ
มุมมองของอาจารย์ถามอาจารย์ต้นนิดหนึ่งครับว่าเข้าไปอยู่ในซุ้มจอมขมังเวทได้ยังไงครับ
ครับ คือต้องบอกว่าต้องขอบคุณทั้งพ่อครูหมอเพชรและอาจารย์แขกอาจารย์อ๋อด้วยที่ว่า ให้ผมได้รับเกียรติที่เข้าได้ซุ้มจอมขมังเวทเพราะว่าผมถือว่าผมอาจจะเป็นอาจารย์รุ่นใหม่ที่ว่าประสบการณ์ยังไม่เยอะมากแต่ได้ทั้งอาจารย์อ๋ออาจารย์แขกอาจารย์พ่อครูหมอเท่าที่มองเห็น ในอาจจะใน ความสามารถผมอะไรผมถือว่าขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านเลยแล้วเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ว่าผมได้เข้ามาในซุ้มที่ได้รู้จักครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศหลายท่านในซุ้มผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันเป็นเกียรติมากครับ
แล้วมาประเด็นแยกอาจารย์แต่ละท่านครับเอาเริ่มจากท่านอาจารย์พ่อเพชรก่อน
ครับ พ่อเพชรเนี่ยผมถือว่าผมศรัทธาท่านอาจจะไม่ได้คุยอะไรกับท่านมากแต่ถือว่าผมศรัทธาท่านท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีเมตตามากเพราะผมถือหลักนะครับการเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยต้องมีหลักพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเพราะว่าการผมถือว่าการเป็นครูบาอาจารย์เมตตาต้องนำใช่ไหมครับแล้วก็กรุณาเนี่ยเราก็ต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มุทิตาเนี่ยเราต้องเมื่อเห็นว่าครูบาอาจารย์หรือว่าคนอื่นได้ดีเราก็ต้องพลอยยินดีกับท่านด้วยอุเบกขาบางเรื่องที่เรารู้สึกว่า มากระทบเราอย่างเรื่องข่าวอะไรบางทีเราก็ต้องหูหนักมั่งหรือเราอย่าไปคิดมากไปเขาเรียกว่าต้องวางเฉยบ้างในบางครั้ง
ประเด็นต่อมาคือท่านอาจารย์แขกหรือสอบเป็นคนยังไงครับในสายตา
ผมถือว่าอาจารย์แขกรีสอร์ทเนี่ย มีความสำคัญมากกับซุ้มขมังเวทอาจารย์แขกรีสอร์ทเป็นทั้งเรียกว่าทั้งลงทั้งทุนลงทั้งแรงเป็นหัวเรือใหญ่ผมนับถือมากนะครับอาจารย์แขกรีสอร์ทผมถือว่าท่านเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งแล้วท่านเก่งมากในเรื่องศาสตร์ฮวงจุ้ยในศาสตร์หลายศาสตร์ผมถือว่าเป็นไอดอลของผมนะคนหนึ่งเลยที่ว่าผมถือว่า นับถือท่านแล้วก็ บางศาสตร์ถ้าผมอย่างศาสตร์ที่บางศาสตร์ที่ผมไม่รู้ผมก็มีโอกาสผมก็อาจจะขอคำแนะนำจากท่านขอความรู้จากท่านในศาสตร์ฮวงจุ้ยหรือศาสตร์อะไรที่ผม ยังไม่ได้ท่องแท้ยังไม่ได้ รู้ถึงศาสตร์นี้ครับผมถือว่าเก่งมากเป็นครูบาอาจารย์ที่เก่งมากคนหนึ่งครับ
ครับผม ท่านอาจารย์อ๋อบ่อทองครับ
อาจารย์อ๋อบ่อทอง ผมศรัทธาในศาสตร์องค์มหาเทพอยู่แล้วอาจารย์อ๋อตอนนี้ทำเขาเรียกว่าทำวิหารมหาเทพองค์ตรีมุติเหมือนกันผมถือว่าผมศรัทธานะอาจารย์อ๋อเพราะว่า
ครับ
ศรัทธาเรียกว่านับถือในสายเดียวกันแล้วพลังพระเวทท่านผมถือว่าท่านเข้มแข็งท่านเรียนรู้จริงไปเรียนรู้จากครูบาอาจารย์หลายสายผมถือว่าตัวท่านเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนมากถึงท่านจะมีพระเวทถึงท่านจะอะไรแต่ท่านมีความเมตตามากถึงบอกว่าท่านครบเลยในหลักพรหมวิหารสี่
ครับผม
ใน เรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่น่ายกย่องน่านับถือคนหนึ่งครับ
คำแนะนำครับคิดว่าซุ้มจอมขมังเวทนี่ควรจะมีอะไรที่จะปรับปรุงไหม
ซุ้มจอมขมังเวทผมถือว่าผมคิดว่าในเมื่อการที่เรามาอยู่รวมกันแล้วในหมู่ครูบาอาจารย์ผมคิดว่าเราต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันหนักนิด หนักนิดเบาหน่อยเราต้องอภัยซึ่งกันและกันผมถือว่า บางทีอาจจะมีการเรียกอโหสิอภัยแล้วก็รวมแรงเป็นหนึ่งใจอย่าไปคิดว่าถือโทษโกรธใครแล้วที่ผมนึกบอกว่ายึดหลักพรหมวิหารสี่ไว้แล้วทุกอย่างมันจะได้ดีแน่นอนในหลักในซุ้มขมังเวทผมถือว่า ทุกคนสำคัญเท่าเทียมกันแล้วเราถือว่าถ้าเรา มดอย่างมดตัวหนึ่งใช่ไหมถ้าเราก็แค่พลังเดียวแต่ในเมื่อเรารวมกันเป็นซุ้มแล้วมันมดหลายร้อยคนเนี่ยมารวมกันเนี่ยมันทำอะไรมันยิ่งใหญ่แน่ครับผมอยากให้ซุ้ม ยิ่งใหญ่และเป็นเรียกว่าเป็นระดับต้นๆของประเทศไทยผมหวังไว้อย่างนั้นนะครับ
ตอนนี้คนมองนะฮะสายมูนะ
ครับ ครับ
เฮ้ยไอ้พวกนี้มันสิ่งเลวไหลไร้สาระอาจารย์ต้นพอจะมีอะไรยืนยันได้ไหมว่าสายมู ด้านพระเวทเนี่ยมันมีอยู่จริงครับ
อันนี้นะผมต้องบอกว่าใช้วิทยาญาณก่อนนะแต่ถ้าถามว่าตัวผมเดินมาในสายมูเนี่ยถามว่าผมเชื่อเต็มร้อยไหมผมต้องเชื่อเต็มร้อยถ้าไม่เชื่อเต็มร้อยผมไม่เดิน
ครับ
และผมเห็น กับผมเห็นได้กับตาด้วยกับอะไรได้หลายอย่างผมคิดว่า ทุกท่านต้องลองเปิดใจดูก่อน บางอย่างต้องศรัทธามาก่อนถ้าคุณยังเหมือนกับบางศาสนาบอกต้องคุณถ้าคุณอยากจะเชื่อในบางทีคุณต้องลองศรัทธาดูก่อนหรือว่าลองเปิดใจรับก่อนเพราะบางคนคุณยังไม่ได้ลองเปิดใจคุณยังไม่รู้เลยว่าสิ่งนี้ดีไม่ดีคุณลองเปิดใจรับในสิ่งที่ ก็เรียกว่าศรัทธาความเชื่อก่อนผมถือว่าไม่แน่คุณก็ลองคิดดีทำดีพูดดีแล้วคุณลองตื่น เช้าใส่บาตรหรือว่าคุณลองไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณลองไปสถานที่ที่เขาทำอะไรกัน ถึงเทศกาลแล้วเขาไปขออะไรกันคุณลองไปสัมผัสดูถึงพลังงานหรือความที่ว่าเขาศรัทธาดูก่อนแล้วคุณจะเข้าใจว่ามันมีอะไรที่น่าหลงใหลและมีอะไรที่ ผมเนี่ยพยายามจะโพสต์ในเฟซผมหรือในคลิปผมตลอดว่าเมื่อศรัทธาเกิดปาฏิหาริย์เกิดผมเชื่อในเรื่องของความศรัทธาถ้าเราติดเรามุ่งมั่นคิดดีทำดีพูดดีผมเชื่อว่าสักวันเราจะสำเร็จผมเชื่อนะผมเชื่อมากครับเชื่อเต็มร้อยเลย
ลูกศิษย์ลูกหาอยากจะมาขอความเมตตาอาจารย์ต้น ตรีศูลคิดว่าจะให้อะไรกับลูกศิษย์ได้ครับ
ผมให้คือให้กำลังใจนะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันคนเราทุกวันเนี่ยขาดคืออะไรกำลังใจและส่วนไอ้พระเวทอะไรพวกเนี่ย อันเนี้ยคุณก็อยู่ที่ความศรัทธานะส่วนใหญ่คุณมาในหาผมอย่างน้อยๆคุณต้องมีความศรัทธาในตัวผมนิดๆหน่อยผมให้คือกำลังใจให้ข้อคิดและทุกอย่าง ผมบอกคุณจะรวยอ่ะแต่คุณไม่ทำอ่ะใช่ไหมผมพยายามบอกลูกศิษย์ทุกอย่าง30ลิขิตฟ้า70มานะตนถ้าคุณไม่เริ่มแล้วคุณท้อยังไงก็ไม่มีความวันสำเร็จครับเครื่องรางเนี่ยช่วยได้จริงแต่คุณต้องมีคิดดีทำดีพูดดีและคุณต้องสู้ด้วยถ้าคุณไม่สู้แล้วใครจะช่วยคุณล่ะครับอัตตาหิอัตโนนาโถตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนครับ
เอาละครับตอนนี้หลายๆคนนะฮะที่ต้องการจะมาพึ่งบารมีของอาจารย์ต้นตรีศูลการเดินทางครับ
ครับ การเดินทางง่ายนิดเดียวนะครับถ้าเข้า GPS ปักหมุดเขียนว่าต้นวักตีศูนย์เจอเลยจะอยู่หน้าแบงก์กรุงเทพสาขาถนนสามัคคี สำนักผมอาจจะเล็กนะครับแต่ใจผมไม่เล็กผมให้เมตตาคือไอ้เรื่องปัจจัยที่เข้ามาเนี่ยคุยกันได้คือว่าผมทำเรื่องนี้ผมทำเพื่อมหาเทพคือบางคนไม่มาเนี่ยผมให้เงินกลับไปด้วยซ้ำเพราะว่าผมถือว่าผมทำด้วยความศรัทธาเรื่องค่าครูอะไรเนี่ยคุยกันได้ครับไม่ได้
ครับ
ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้เรียกร้องอะไรมากก็ถือว่าตามสมควรหรือถ้าใครอยากจะเชิญผมไปทำพิธีเนี่ยอย่างน้อยๆก็มีค่าน้ำมันให้ผมหน่อยแล้วมีที่พักให้ผมแล้วก็ค่าครูคุยกันได้ครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ถูกต้องเพราะว่าปัจจุบันทุกรอบด้านแล้วมันแพงมากๆจะฟรีเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้
ใช่ครับ ครับเราก็ต้องกินต้องใช้แล้วนั่นส่วนหนึ่งผมก็เอาไปทำบุญเพราะว่าผมในสายครูบาอาจารย์ผมถือว่าการที่เราเป็นครูบาอาจารย์เรายืนอยู่ด้วยแรงบุญ
ใช่ ครับ ครับ
และแรงลูกศิษย์ศรัทธาเงินที่เราได้เราต้องไปทำให้ต่อให้ลูกศิษย์จะได้บุญได้อย่างเมื่อวานผมก็ไปงานบวชพระเก้ารูปผมก็ไปทำเพราะว่าเราต้องไม่ขาดเรื่องงานบุญครับเขาเรียกว่าเทวทูตห้าเนี่ยผมทำไม่ขาด
ครับ
เกิดแก่เจ็บตายสมณชีพราหมณ์เนี่ยการเป็นครูบาอาจารย์เราต้องไม่ขาดในการทำเทวทูตห้าครับ
ครับ
ครับ
เอาละครับตอนนี้ Facebook ของอาจารย์ต้นมีไหมครับ
Facebook อาจารย์ต้นก็พิมพ์เลยครับอจุดต้นวรรคตรีศูลเจอเลยครับที่ไปโอมให้ลูกศิษย์เนี่ยผมจะใช้มนต์เวทมนต์คาถาโอมเฮงดังปังรวยนะครับ
ครับ เอาละครับตอนนี้ใช่อาจารย์ต้นช่วยผมทำมาหากินหน่อย
ได้ครับได้ครับ
วิจารณ์หนังสือแม่นาคหน่อยฮะเล่มใหม่ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ เนี่ยครับแม่นาคหนังสือแม่นาคเนี่ยครับเล่มล่าสุดเนาะ ช่วงเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระแสพญานาคมาแรงมากและเป็นปีของพญานาคกับปีของท้าวเวสสุวรรณถือว่าช่วงเนี้ยใครบูชาเนี่ยผมเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสังเกตไหมว่าในยุคเนี่ยใครบูชาพญานาครวยหมดเพราะว่าอันนี้ผม
ครับครับ ครับ ครับ
ที่ผมบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเพราะกึ่งพุทธกาลแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
องค์ทางสายของมหาเทพนะทั้งนาคยักษ์ครุฑคนธรรพ์เนี่ยจะมาดูแลปกป้องศาสนาแล้วก็ถือว่าก็จะมาให้โชคลูกหลานในการสร้างบารมีก็เลยใครบูชาทั้งสายนาคสายยักษ์สายครุฑ เนี่ยจะมีโชคมีทรัพย์มีอะไรแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามหนังสือแม่นาคด้วยนะครับเพราะว่าเป็นหนังสือที่ดีมากวางแผง ทางเซเว่นเนาะเซเว่นทั่วประเทศเลยครับเป็นกำลังใจด้วยผมก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นกำลังใจให้หนังสือแม่นาคดังทะลุจักรวาลทะลุโลกเลยครับทะลุไปในหลายๆประเทศเลยก็เฮงดังบังรวย
ครับผม
ครับ
สาวกพระศิวะท่านเมตตาอย่างนี้คิดว่าหนังสือแม่นาคไปรอดแน่
รอดแน่ครับด้วยโอมนมัสศิวยะครับ
ครับคน โอเคครับ
ครับ
เป็นอาจารย์คฤหัสถ์ที่น่ารักท่านหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับไงต้องกราบขอบคุณท่านอาจารย์ต้นตรีศูลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ